สวัสดีค่ะมาพบกับวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องคำผสมสระเอสระเอสระแอมีตัวสะกด ซึ่งบทที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือบทที่สามเป็ดหายนั่นเอง เราจะใช้แบบฝึกอ่านฝึกเขียนหน้า สามสิบสาม และก็ สามสิบสี่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยนะคะสำหรับหน้าสามสิบสาม เด็กๆดูตามคุณครูนะ เดี๋ยวเรามาสะกดคำกัน ยอแอกอแยก สี่แยก ขอแอนอแขน กางแขน บอแอนอแบน ยางแบน ลอแอบอแลบ ฝาแลบ รอแอดอแรด แรดดำ ฝอแอดอแฝด ฝาแฝด เอาใหม่อีกครั้งนะคะส้มเริ่มใหม่เลยนะ ยอแอกอแยก สี่แยก ขอแอนอแขน กางแขน บอแอนอแบน ยางแบน ลอแอบอแลบ ฝาแลบ รอแอดอแรด แรดดำ ฝอแอดอแฝด ฝาแฝด เด็กๆอย่าลืมไปฝึกสะกดคำกันให้แม่นๆนะคะ ต่อไปเราจะมาหัดอ่านคำต่อไปนี้ให้คล่อง แล้วเราก็จะมาอ่านโดยไม่ต้องสะกดนะคะ เดี๋ยวเราฝึกสะกดหนึ่งรอบและอ่านหนึ่งรอบนะคะคำแรกลอแอกอแลก ซออือซือซือไม่โทซื้อ แลกซื้อ มออีมี ขอแอกอแขก มีแขก ขอแอนอแขน ยออาวอยาว แขนยาว ตออะตา คอแองอแคน ตะแคง สออีสี ดอแองอแดง สีแดง ลอแอบอแลบ ลออีนอลินลินไม่โทลิ้น แลบลิ้น สอแอบอแสบ ตออาตา แสบตา ทออางอทาง คอแอบอแคบ ทางแคบ สออีสี สอแอดอแสด สีแสด ปอแอดอแปด วออะนอวัน แปดวัน เราอ่านแบบสะกดคำไปแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านแบบเป็นคำไปเลยนะคะคำที่หนึ่งแลกซื้อ มีแขก แขนยาว ตะแคง สีแดง แลบลิ้น แสบตา ทางแคบ สีแสก แปดวัน อ่ะเด็กๆฝึกอ่านให้คล่องเมื่ออ่านคล่องแล้วก็มาระบายสีดาวทั้งสามรูปนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเขาให้เราเติมคำลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพเด็กๆลองดูภาพสิคะภาพแรกเป็นภาพของอะไร อ่าถูกต้องเลยนะคะเป็นแรดดำเราก็เติมรอแอดอแรดดออำดำแรดดำ ต่อไปค่ะคำที่สองฟ้าแลบฟออาฟาฟามิโทฟ้ารอแอบอแลบฟ้า แลบ ต่อไปคำที่สาม ยางแบนค่ะโอ้โหดูรถคันนี้ยางแบนยออางอยางบอแอนอแบนยางแบน ต่อไปคำว่าฝาแฝดรูปที่สี่นี้คือคำว่าฝาแฝดฝาแฝดก็หมายถึงเป็นพี่น้องที่เกิดด้วยกันมานะคะเกิดเวลาไล่เลี่ยกันอยู่ในท้องคุณแม่มาเหมือนเหมือนกันและเกิดวันเดียวกันเรียกว่าฝาแฝดเด็กๆเขียนให้สวยๆนะคะถ้าใครเขียนไม่เสร็จก็หยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนชั่วคราวแต่ถ้าใครเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปต่อกันเลยนะคะสำหรับงานในหน้าต่อไป หน้าต่อไปอ่าก็คือหน้านี้หน้านี้เขาให้เราเนี่ยนะ เขียนคำใหม่ ลงในช่องว่างให้ถูกต้องแล้วหัดอ่าน จะเป็นการให้นักเรียนเนี่ยได้เขียนคำผสมสระเอะมีตัวสะกดนะคะแต่เอ๊เด็กๆจะรู้ไหมนะสระเอะเมื่อมีตัวสะกดจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ครูส้มจะบอกให้นะคะคำ หนึ่งคำเนี่ยนะคะจะมีการผสมร่วมกันคือมีพยัญชนะต้นก็คือพยัญชนะที่เราออกเสียง และมีสระ แล้วก็จะต่อท้ายด้วยตัวสะกดนะทีนี้สระเอะเนี่ยเด็กๆจะมีข้อที่เราจะต้องรู้นั่นก็คือสระเอะประกอบขึ้นมาจากสระเอกับสระอะแต่ถ้ามีตัวสะกดอย่างในข้อนี้มีดอเด็กเป็นตัวสะกดปุ๊บเมื่อไหร่สระอะจะถูกแปลงรูปเปลี่ยนรูปให้ไปเป็นไม้ไต่ หูเพราะฉะนั้นสระอะทั้งหมดที่อยู่กับสระเอะ จะถูกเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู ในกรณีที่มีตัวสะกดแต่ถ้าไม่มีตัวสะกดก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าไม่มีตัวสะกดอย่างคำว่าตอเอเตะเนี่ยก็จะไม่ต้องเปลี่ยนสระอะไปเป็นไม้ไต่คูเพราะว่ามันไม่มีตัวสะกดก็ปล่อยให้เป็นตอเอเตะลอเอเละเหมือนเดิมนะคะแต่สำหรับ คำที่ครูส้มให้มานั่นก็คือมีตัวสะกดดังนั้นเราจะต้องเขียนเป็น ขอเอดอ เขต จอเอบอเจ็บ หอเอบอเห็บ ซอเองอเซ็ง หอเอดอเผ็ด ยอเอนอเย็น คอเอมอเค็ม ลอเอมอเล็ม ปอเอนอเป็น ดอเอดอ เด็ด ชอเอดอ เช็ด ลอเอบอ เล็บ ตอเอมอเต็มอ่านี่เลยค่ะเด็กๆก็จะเป็นการเขียนแบบนี้นะคะสระอะจะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูอยู่ข้างบนนั่นเองนะกรณีที่มีตัวสะกดนะ แต่ถ้าไม่มีตัวสะกดเช่นตอเอเตะลอเอเละสระอะก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ต่อไปให้เราไปเลือกวงกลมล้อมรอบคำที่ตรงกับภาพอย่างข้อหนึ่งมีคำมาให้และมีรูปภาพมาให้มีรูปภาพสัตว์มาหนึ่งชนิดนะคะแล้วก็ให้คำว่าจอเอบอเจ็บกับปอเอดอเป็ด เอจะเป็นคำไหนดี ข้อที่สองเขาให้รูปภาพมาแล้วก็ให้คำว่าคอเอมอเค็มกับชอเอดอเช็ด ข้อที่สามให้รูปภาพมาพร้อมกับคำว่าดอเอดอเด็ดกับขอเอดอเข็ด รูปที่สี่ให้คำว่าบอเอดอเบ็ดกับหอเอดอเผ็ด รูปที่ห้าให้คำว่าหอเอดอเห็ดกับอเอดอเอ็ด รูปที่หกให้คำว่าหอเอบอเห็บกับลอเอบอเล็บ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละข้อเราจะเลือกวงกลมคำไหนอ่ะมาดูข้อแรกเห็นภาพนี้ก็คือปอเอดอเป็ด ภาพที่สองผู้หญิงกำลังนำผ้ามาทำอะไรกับโต๊ะก็ต้องชอเอดอเช็ด ต่อไปดอกไม้ถูกมือกำลังทำอะไร ดอเอดอเด็ด โอ้โหรูปที่สี่กินพริกเข้าไปก็ต้องเป็นผอเอดอเผ็ด ข้อที่ห้าโอ้อันนี้น่ากินมากก็คือผอเอดอเผ็ด ต่อไปข้อที่หกก็ต้องเป็นลอเอกบอเล็บนั่นเอง เด็กๆทำงานให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนวันนี้ครูส้มต้องไปแล้ว สวัสดีเด็กๆทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ